ท่านผู้ฟังคะสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาร่วมกับกรมการขนส่งทางบกและภาคีเครือข่ายเปิดจุดบริการอาชีวะขนส่งอาสาช่วยประชาชน150 จุดทั่วประเทศเพื่ออำนวยความสะดวกและดูแลความปลอดภัยในการเดินทางให้กับประชาชนช่วงปีใหม่ 2569 ติดตามได้จากรายงานค่ะ
ทุกปีในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าและต้อนรับปีใหม่ หลายหน่วยงานได้บูรณาการความร่วมมือในการอำนวยความสะดวกและดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชน โดยเฉพาะผู้ที่เดินทางกลับภูมิลำเนา หรือไปท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดยาว ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เป็นอีกหน่วยงาน ร่วมกับกรมการขนส่งทางบกและภาคีเครือข่าย จัดตั้งจุดบริการประชาชน ภายใต้โครงการอาชีวะขนส่ง อาสาช่วยประชาชน 77 จังหวัดทั่วประเทศจนถึงวันที่ 5 มกราคม 2569 เพื่ออำนวยความสะดวกและสร้างความปลอดภัยให้แก่ผู้ใช้รถใช้ถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ รวมทั้งยังช่วยลดภาระค่าใช้จ่าย และสร้างประโยชน์แก่สังคมโดยรวม โดยปีนี้สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้บูรณาการความร่วมมือหน่วยงานภาครัฐและเอกชน จัดตั้งจุดบริการประชาชนกว่า 150 จุด ตามเส้นทางสายหลักและสายรองทั่วประเทศนางนฤมล ภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่า กิจกรรมดังกล่าวเป็นการขับเคลื่อนนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อสร้างประโยชน์แก่สังคม และโครงการนี้ไม่เพียงแต่ช่วยดูแลประชาชนให้เดินทางปลอดภัย แต่ยังเป็นโอกาสให้นักเรียนและนักศึกษาในสังกัดอาชีวศึกษา ได้ฝึกทักษะและการเรียนรู้ในการทำงานร่วมกันเป็นทีมรวมไปถึงการมีจิตอาสาให้บริการสังคม และยังใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ควบคู่กับการฝึกทักษะทำให้ได้รับประสบการณ์จริงจากการลงมือปฏิบัติ
ดำเนินการกิจกรรมนี้ต่อเนื่องมาให้เป็นของขวัญต้องขอบคุณกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคมนะคะที่ได้ให้โอกาสกระทรวงศึกษาธิการโดยสำนักงานอาชีวะเข้าไปมีส่วนร่วมในการทำให้พี่น้องประชาชนเดินทางกลับบ้านภูมิลำเนาได้อย่างปลอดภัยและสุดท้ายปลายทางก็อยากจะให้น้องๆอาชีวะเนี่ยได้ภาคภูมิใจในสิ่งที่เขาทำแล้วก็หากเรียนจบไปแล้วก็จะได้มีงานทำในเอกชนแล้วในการดำเนินงานของกระทรวงศึกษาเราก็จะส่งเสริมน้องๆอาชีวะยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะเราจะใช้อาชีวะนี่แหละสร้างชาติสร้างอนาคตให้กับประเทศไทยเพราะว่าเรียนจบแล้วมีงานทำจริง
สำหรับการตั้งจุดบริการประชาชน ภายใต้โครงการอาชีวะขนส่งอาสาช่วยประชาชนนี้ ภายในจุดบริการ มีการให้บริการในด้านต่างๆกับประชาชนอย่างครอบคลุม ทั้งการตรวจเช็คสภาพรถยนต์ รถจักรยานยนต์ และรถยนต์ไฟฟ้า การซ่อมบำรุง เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง รวมถึงจัดพื้นที่พักผ่อนเพื่อคลายความเหนื่อยล้าก่อนออกเดินทางนอกจากนี้ยังมีบริการนอกพื้นที่ในกรณีฉุกเฉินรัศมี 5 กิโลเมตร จากจุดให้บริการ ผ่านรถโมบายและรถจักรยานยนต์ Fix It จิตอาสา พร้อมให้คำแนะนำข้อมูลต่างๆ แก่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ประชาชนสามารถค้นหา สอบถามข้อมูลและขอความช่วยเหลือเบื้องต้น ผ่านแอปพลิเคชันอาชีวะอาสา และ Line Official อาชีวะอาสา การดำเนินงานทั้งหมดนี้มุ่งสร้างความปลอดภัยในการเดินทาง ส่งเสริมจิตสำนึกการขับขี่อย่างปลอดภัย สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงศึกษาธิการ ที่เน้นการศึกษาเพื่อพัฒนาชุมชน สังคม และให้เยาวชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศ พร้อมต่อยอดไปประกอบอาชีพในอนาคต ผดิตนาถขวัญแสนสุข รายงาน